ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมพงษ์กาฬสินธุ์ชมรมคนรักและศรัทธาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ กับคลิปวันนี้นะครับ ผมจะนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ อีกหลวงปู่ทวดอีกรุ่นหนึ่งนะครับ คือหลวงปู่ทวด5แชะนะครับ หลวงพ่อแดงวัดศรีมหาโพธิ์ปี 2538 นะครับ ครับสำหรับหลวงปู่ทวดรุ่นนี้นะครับ ก็เป็นอีกหลวงปู่ทวดอีกต่างวัดอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่น่าศึกษาและสะสมเป็นอย่างยิ่งนะครับครับพ่อท่านแดงวัดศรีมหาโพธิ์นะครับ สร้างเมื่อปี 2538 นะครับครับปลุกเสก3วาระนะครับ3พิธีใหญ่นะครับครับปลุกเสกครั้งแรกนะครับ ที่วัดของวัดช้างให้นะครับ โดยท่านเป็นเจ้าพิธีจุดเทียนชัยนะครับ ร่วมกับพ่อท่านนองแห่งวัดทรายขาวและพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะนะครับ พิธีปลุกเสกครั้งที่2นะครับ ท่านปลุกเสกให้หลายวาระหลายวัน9วัน9คืนนะครับ ร่วมกับเกจิอาจารย์สายภาคใต้นะครับ และที่3นะครับ คือปลุกเสกที่วัดศรีมหาโพธิ์นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่น่าสะสมเป็นอย่างยิ่งนะครับครับ รูปทรงนะครับ เป็นรูปหลวงปู่ทวด นั่งขัดสมาธินะครับ บนบัวคว่ำบัวหงายนะครับ พิมพ์ทรงเป็นเอกลักษณ์นะครับ คือสร้างด้วยกันคือ2พิมพ์นะครับ พิมพ์สามเหลี่ยมกับพิมพ์สี่เหลี่ยมนะครับ องค์ที่ชมวันนี้เป็น หลวงปู่ทวดพิมพ์สามเหลี่ยมรุ่น5แชะนะครับ ครับคมชัดลึกมากนะครับ ครับเนื้อออกโทนสีเทาดำนะครับ ถือว่าเป็นรุ่นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่พ่อท่านรองแห่งวัดสายขาวได้ร่วมปลุกเสกนะครับ ถือว่าเป็นพระยุคกลางนะครับ คือน่าสะสมอย่างยิ่งนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ แต่ว่าเป็นรุ่นแรกของหลวงพ่อแดงวัดศรีมหาโพธิ์นะครับ หรือพ่อท่านแดงนะครับ สำหรับพ่อท่านแดงนะครับ เป็นกิอาจารย์อีกรูปหนึ่งนะครับ ที่ร่วมในพิธีปลุกเสกหลวงปู่ทวดรุ่นแรก 2497 ครับกับพระอาจารย์ทิมพ่อพระอาจารย์นองแห่งวัดสายขาวและพ่อท่านชินแห่งวัดเมืองยะลานะครับ ฉะนั้นนะครับรุ่นนี้จึงเป็นรุ่นที่มีมนต์ขลังและน่าสะสมนะครับ ราคาเช่าหาพอจับต้องได้นะครับครับสำหรับด้านหลังขององค์พระนะครับ จะฝัง เพชรหน้าทั่งไว้นะครับ เป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้นะครับ รุ่น5แชะนะครับสำหรับที่มาของหลวงทวดคำว่า5แชะนะครับ เมื่อปีเหตุการณ์ปี 2539 นะครับ เกิดเหตุการณ์ครับนายธนาคารแห่งจังหวัดยะลานะครับ จะนำเงินไปส่งให้ลูกค้านะครับ ที่มีการเบิกถอนนะครับ ซึ่งอยู่ห่างไกลจากธนาคารไป100 เมตรนะครับ แต่ช่วงที่เอาไปส่งนะครับ มีโจรดักปล้นนะครับ โจรดักปล้นเลยยิงปล้นยิง5เม็ดนะครับ คือกระสุนด้านหมดนะครับ ดังแชะแชะแชะนะครับ จึงเป็นที่มาของหลวงทวดคำว่า5แชะนะครับ รุ่นนี้จึงน่าสะสมนะครับครับ สำหรับคลิปหลวงทวดรุ่น5แชะนี่นะครับ ผมก็ขอจบเท่านี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาเช่นเดิมนะครับ จากผมพงษ์กาฬสินธุ์ครับ